สนับสนุนรายการโดย GPX Dare to Challenge
สวัสดีครับ พบกับรายการ GreatBiker Talk กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณทาง GPX Dare to Challenge ผู้ให้การสนับสนุนรายการอย่างเป็นทางการด้วยครับ และก็แม้ว่าอากาศจะหนาวเย็นลงเพียงใดในหน้าหนาวนี้นะครับ แต่ก็ไม่อาจจะลดอุณหภูมิแห่งความร้อนแรงของ GR 200R ลงไปได้ ด้วยงานดีไซน์สุดโหด เต็มอารมณ์ความสปอร์ตสุดเร้าใจ ที่พร้อมให้คุณได้สัมผัสด้วยตัวเองได้แล้ววันนี้ ที่ตัวแทนจำหน่าย GPX ทุกสาขาทั่วประเทศครับ เอาละครับ กลับเข้ามาสู่เรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันในครั้งนี้นะครับ ได้มีกระแสข่าวและก็การวิเคราะห์นะครับ ถึงความเป็นไปได้ของรถมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์รุ่นใหม่อย่างว่าที่ All New Suzuki Burgman 150 ว่าเราอาจจะได้เห็นมันในอนาคตอันใกล้นี้ โดยมันจะเป็นการแข่งขันในท้องตลาดรถพรีเมียมสกูตเตอร์โดยตรงกับ PCX 160 และ NMAX 155 นั่นเองครับ พื้นฐานตัวรถและงานดีไซน์ของว่าที่ All New Suzuki Burgman 150 นั้น มีการคาดการณ์ว่ามันจะมีที่มาจากทางแบรนด์ห่าวจื้อในรุ่น UHR 150 ที่เพิ่งจะเปิดตัวในประเทศจีนไปก่อนหน้านี้ไม่นานนะครับ ซึ่งทั้ง Suzuki และห่าวจื้อเองนั้น ถือว่าเป็นพันธมิตรที่พัฒนาและผลิตรถมอเตอร์ไซค์ร่วมกันอย่างใกล้ชิดแนบแน่น อย่างเช่นในรุ่น Suzuki Inazuma 250 ที่ส่งออกไปขายยังต่างประเทศ และก็ในเว็บของ Suzuki เอง พวกเขาก็ยังมีการขายผลิตภัณฑ์ของทางห่าวจื้อด้วยนะครับในบางครั้ง หากเราจะพิจารณาถึงรูปลักษณ์การออกแบบของห่าวจื้อ UHR 150 นั้น ก็ถือได้ว่ามันมีความเรียบหรูและลงตัวไม่น้อยเลยทีเดียวครับ เพราะว่าดีไซน์ของมันก็ค่อนข้างจะเป็นมาตรฐานสากล ที่จะวางขายกันในหลาย ๆ ประเทศได้ มาพร้อมกับระบบไฟ LED รอบคัน พร้อมกับไฟ DRL ส่องสว่างเวลากลางวันนะครับ ระบบ Start and Stop สำหรับการดับและติดเครื่องยนต์อัตโนมัติ เพื่อการประหยัดน้ำมัน ดิสเบรกด้านหน้าและด้านหลัง พร้อมกับระบบเบรก ABS ระบบกุญแจจะเป็นแบบรีโมทครับ ซึ่งคุณสมบัติต่างๆ เหล่านี้ก็เรียกได้ว่ามันก็พอจะสู้กับคู่แข่งในท้องตลาดได้ ทางด้านขุมกำลังนั้นนะครับ หากจะเทียบกับห่าวจื้อ UHR 150 แล้ว ก็น่าจะมาในพิกัด 149 cc 1 สูบ Single Overhead Camshaft 4 วาล์วนะครับ ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำ ให้แรงม้าสูงสุด 14.4 PS ที่ 8,500 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 14.2 นิวตันเมตร ที่ 6,500 รอบต่อนาที หน้าจอแสดงผลจะเป็นแบบดิจิตอล แฟนๆ ของทางค่ายซูซูกินะครับ ที่หวังจะได้เห็นรถสกูตเตอร์แนวนี้ในคลาส 150cc จากทางค่าย ก็เรียกได้ว่างานนี้มีลุ้นกันมากขึ้นกว่าเดิมแล้ว สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทาง GPX Dare to Challenge ผู้ให้การสนับสนุนรายการอย่างเป็นทางการด้วยครับ แล้วพบกับรายการ GreatBiker Talk ได้ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย GPX Dare to Challenge.